สวัสดีค่ะนักอ่านทุกท่าน กลับมาพบกับพี่ไอซ์อีกครั้งใน Read Me Please สำหรับวันนี้นะคะ พี่ไอซ์ก็จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อยุธยาค่ะ แต่ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์อยุธยานั้น ก็จะรู้สึกมีความขลัง ถูกยกขึ้นหิ้งไปเสียหมด เพราะมีแต่เรื่องจักรจักรวงวง เรื่องสงครามกับเพื่อนบ้าน จนไม่เหลือพื้นที่ให้กับเรื่องเล็กๆ เรื่องธรรมดาธรรมดาของชาวบ้านชาวเมืองในประวัติศาสตร์ และมักจะมีคำถามที่ว่า ชาวอยุธยาหน้าตาเป็นอย่างไร ใช้ชีวิตแบบไหน กินอยู่อย่างไร แล้ววันๆทำอะไรบ้าง ซึ่งคำถามเหล่านี้ไม่เคยถูกตอบตรงจุดสักที มีบางทีที่ถูกตอบ แต่ก็เป็นวิชาการ อ่านจนปวดหัว หรือไม่ก็ตอบแบบไม่เต็มอิ่ม อย่าเพิ่งท้อใจไปค่ะ วันนี้พี่ไอซ์ได้หยิบหนังสือชื่อเรื่องว่า มนุษย์อยุธยาประวัติศาสตร์สังคม จากข้าวปลา หยูกยา ตำรา Sex ซึ่งในเล่มนี้เขียนโดยคุณกำพล จำปาพันธ์ ได้บอกเล่าเรื่องราวของชาวอยุธยา ให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ใครๆก็อ่านเข้าใจได้ พาอยุธยาออกจากความขลัง ชวนน่าอ่านมากกว่าเดิม สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ สำนักวิทยาบริการของเรามีให้บริการสองรูปแบบด้วยกัน นั่นก็คือแบบตัวเล่ม และมีให้ยืมอ่านแบบ True eBook ด้วยค่ะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถมายืมอ่านได้ตามข้อมูลทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้พี่ไอซ์ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ